ไม่บูชาบูชาพ่อ
สวัสดีคร
ใบโพัก็บูชาพ่อกับแม่เอามาเออนะจ้าจุดธูปเลยนะสาธุสาธุนะเออนะดีแล้วโอ้โหเงินร้อยแต่เขาป่าลอยฟ้า
บ
เดี๋ยวรักข้าจะถึงใจอะไรบูชารวยนะเอาไปแล้วทำไมรวยบางทีหลวงพ่อที่วัดเออนะจ้า เออจ้าจ้า
อุ้ยมันมันเห็นว่าดัดฟันชัดจังนับกัน
ดีแล้วลูกหลานไอ้หนูดอกไม้ตรงนี้ ดอกไหนก็รวย ดอกไหนก็รวยนะ
ใช่ครับเชนเพิ่งไปดัดมา
ใบโพ ใบโพสองใบอันนี้ให้พ่อใบใบให้แม่นะ ถ้าเราไปใบเดียวก็รักพ่อคนเดียวสิน่าน่าน่าจ้าเออไปจุดธูปก่อนลูกไปจุดธูปก่อนนะนะ เออเข้าใจนะเอามารับไป นะถ้าอยากเมตตาค้าขายจะซื้อก็ง่ายจะขายก็คล่อง เงินทองไหลมาเทมานักชาลีร่ำรวยร่ำรวย
นุกี่ใบแล้วครับ
นะ ตะเกียบพระที่ไหน
กี่ใบแล้วอ่ะ
ติดกรรมการช่วยดูเถอะนะ จ้า ได้มีโอกาส ได้มีโอกาสกันจะ ทำกันไป ด้วยใจศรัทธาของเรา มีน้อยพอทำบุญนะเราทำบุญเราสร้างกุศลนะ อย่าลืมว่าพ่อเราเราก็รักแม่เราเราก็รักนะพ่อตาแม่ยายเราก็รักนะ เราจะให้พ่อ
ไม่ได้นับ
ก็ให้ใบโพเงิน
อ๋อโอเคครับ
เราจะให้แม่ก็ให้ใบโพทอง
มีไลฟ์สดไหมไม่มีนะครับคืนนี้
นะ โพทั้งสอง
ไม่ได้ไลฟ์สด
น้องนุไปไหมคะ
เราเคารพบูชานี่แหละเป็นอานิสงส์การสร้างบุญให้กับพ่อกับแม่นะ
ไปครับนุกไปครับ นุกไปทุกที่ครับ
พ่อแม่ดีใจลูกมีกินมีใช้นะ
นั่งนู่นกันไหมล่ะ
จ้า เออ
นั่งบนโต๊ะ
ดอกไม้ลูกเดียวลูกรับเลย ดอกไม้ทำบุญให้ตัวเอง
วันนี้มีลิเกที่ป่าโมกครับ
นะ ใบโพ ให้พ่อกับแม่
น้องตีหล่อมาก
นะ ดอกไม้ให้กับตัวเองใบโพให้พ่อกับแม่
ตีรอมากๆเมื่อกี้ตีเข้ากล้อง
เราได้มีโอกาสได้ทำได้สร้างไอ้หนูทำบุญอะไร
ๆอ๋อ
เนี่ยวะ
ลูกไอ้นั่นดอกไม้ใส่ตู้เลยเท่าไหร่ก็ได้
นี่นี่นี่
นะวันนี้วัดไว้อะไรไม่ต้องขอ หยิบเลยนะ แล้วไอ้หมอใบโพนี่ให้พ่อกับแม่ลูกหยิบไปสองใบ หยิบไป ให้พ่อเรามีพ่อเรา
เอาก็นั่งเข้ามาดีตี วาย ทูเค
คนเรามีพ่อมีแม่ไม่ยอมนะ เออนะ เรามีพ่อเรามีแม่ เรารักพ่อก็จุดธูปจุดธูปบูชาพระจ้ะ
น้องตีหายดีหรือยัง
จุดธูปบูชาพระพุทธจุดเทียนบูชาพระทำดอกไม้
หายดีแล้วแต่มีฟึดฟัดนิดหน่อย
จ้ะใบโพสองใบให้พ่อ หนึ่งใบให้แม่หนึ่งใบ
วันนี้ไม่ไลฟ์ครับ
ถ้าใคร
พอ